อันนี้สายพันธุ์อะไรไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นหมูเอ่อ หมูขุนที่เพิ่นเก็บขึ้นมาเฮ็ดแม่พันธุ์ อ่ะ อันนี้เพิ่นจะเป็น สวัสดีจ้านี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุมื้อนี้แม่กุ้งมาหาเลาะเบิ่งหมู อันนี้จะเป็นคอกหมูบ้านๆเนาะ พอดีขี่รถมาเบิ่งเพิ่นสูบปลา เห็นคอกหมูก็เลยเข้ามาเยี่ยมชมหมูเพิ่นเบิ่งซะก่อน หมูแม่พันธุ์เพิ่นดูนี่ป๊าดอ่า แม่พันธุ์เพิ่นมีสองตัว อืมป๊าดบ่ได้ทำความสะอาดคอก อืม คือหุ่นดีแท้ล่ะนางอันนี้สายพันธุ์อะไรไม่รู้เนาะ น่าจะเป็นหมูเอ่อ หมูขุนที่เพิ่นเก็บขึ้นมาเฮ็ดแม่พันธุ์ อ่ะ อันนี้เพิ่นจะเป็นกำหนดสายพันธุ์ไม่ได้ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้เอาสายพันธุ์มาเพิ่นจะเก็บลูกหมูของตัวเองเนาะ ไม่สายพันธุ์ เป็นเพิ่นเลี้ยงแบบคนแก่เนาะ คนแก่เลี้ยงหมู อันนี้ก็หุ่นดีคือกัน โอ้ เดี๋ยวแม่กุ้งพาย่างอ้อมไปเบิ่งข้างหลัง อ่ะ อันนี้ก็หุ่นดีเหมือนกันเนาะ มันจะมีสองตัวพู้นนะ เป็นแผลหูก็เป็นแผล โอ้ ก็สงสัยจะเป็นตะปูละที่เพิ่นตอกเนาะ อันนี้ก็สร้างความยากลำบากแหน่ เพราะว่าคอกหมูก็เพิ่นคนแก่เนาะเลี้ยงหมูเพิ่นก็ไม้ก็เพิ่นยัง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 ใช้ใช้อันน้อยอยู่ อ่า อันน้อยน้อยเกินไป คอกหมูเพิ่นก็ยังตอกบ่ถูกอยู่ เพราะว่าที่จริงแล้วเพิ่นต้องงัดงัดมาทางนี้ อันนี้ตั้งแต่อันนี้ ถ้าเกิดหมูเพิ่นแข็งแรงมันก็สามารถดันเอาตะปูออกมาได้ อันนี้ก็เป็นเฮ็ดบ่แล้ว อ่ะเดี๋ยวแม่กุ้งพาไปเบิ่งลูก เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ <laughs> เจ้าของเพิ่นเก็บปลาอยู่ข้างใต้แม่กุ้งลอยขึ้นมา พอดีเห็นหมู อันนี้สงสัยก็จะเป็นตัวแม่อีกแม่หนึ่งมั้งที่เพิ่นเก็บไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ นี่ นี่ล่ะ ส่วนมากเพิ่นจะมาเก็บแบบนี้เนาะ เก็บลูกหมูในคอก ในคอกนี่เราก็บ่รู้ว่าเพิ่นผสมอิหยังที่นี่นะ อันนี้จะเป็นหมูป่ามั้งนี่ อ่ะ หมูป่าเห็นไหม นี่ลูกหมูป่า ไม่ใช่ลูกหรอก น่าจะเป็นแม่ น่าจะเป็นแม่พันธุ์เพราะเพิ่นท้อง ท้องเพิ่นป่อง อาจจะท้องเนาะ อาจจะท้อง อันนี้จะเป็นลูกหมูเพิ่น ลูกหมูแม่กุ้งบ่ได้เข้าไปเนาะแม่กุ้งอยู่ข้างนอกโอ้อันนี้ก็หุ่นก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะดูจากทรวดทรงแล้วไม่ไม่สมบูรณ์บ่บ่บ่พออาหารหนึ่งก็อาจจะบ่พออาหารสองอาจจะเป็นที่สายพันธุ์เนาะเพราะว่าแม่แม่เพิ่นก็ระบุสายพันธุ์บ่ได้อ่าลูกเพิ่นก็เห็นไหมจะเป็นด่างอ่าตัวตัวนี้จะเป็นด่างแดงแล้วก็ด่างเนาะอันนี้ก็คือบ่งบอกของการสายพันธุ์อ่าสายพันธุ์บ่บ่แน่ชัดเนาะสายพันธุ์ทั่วทีปอ่ะมีทั้งด่างดำมีทั้งด่างแดงอันนี้บ่ขนาดแม่แม่เพิ่นก็ก้ำกึ่งเนาะบ่รู้บ่แน่บ่รู้สายพันธุ์อันนี้ก็คือการเลี้ยงหมูแบบชาวบ้านชาวบ้านที่เพิ่นอ่าอายุหลายเนาะเพิ่นจะบ่คำนึงถึงว่าอ่าสายพันธุ์อิหยังผสมอิหยังเนาะขอแต่เป็นหมูตัวเมียได้ลูกมาก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะนี่อันนี้แม่กุ้งยังบ่รู้ได้ว่าจักเดือนแต่ว่าโดยรวมแล้วเป็นลูกหมูของแม่เพิ่นอ่าแม่แม่เพิ่นท้องแล้วท้องประมาณสองสามเดือนก็ลูกหมูก็จะนี่แหละเนาะประมาณนี้แหละประมาณสองถึงสามเดือนอ่ะพอเบิ่งจากแม่เพิ่นเมื่อกี้นี่แม่เพิ่นก็ท้องอยู่อาจจะใกล้คลอดอาจจะประมาณสามเดือนแม่เพิ่นน่ะลูกเพิ่นก็น่าจะประมาณอยู่ละระยะเวลานี่ล่ะแต่ว่าถามว่าสมบูรณ์บ่ก็ในสายตาแม่กุ้งก็คือไม่สมบูรณ์เนาะแบบนี้ก็คือไม่สมบูรณ์ค่อนข้างผอมอ่ะค่อนข้างผอมสี่เดือนไม่ถึงร้อยโลแน่นอนอ่ะถ้าคุณแบบนี้เพิ่นอาจจะใส่อาหารลดต้นทุนพอมันละอันนี้ก็เป็นหมูหมูป่าเนาะอันนี้ก็น่าจะท้องอยู่มั้งนี่น่าจะท้องอยู่อ่ะอ่ะน่าจะท้องอยู่อ่ะในฟาร์มเพิ่นบ่แม่นฟาร์มดอกคอกหมูบ้านๆเนาะเพิ่นก็มีแค่นี้ล่ะสงสัยตัวนี้นะเพิ่นจะเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์เห็นเพิ่นคุยอยู่ว่าเพิ่นเก็บไว้เป็นทำพันธุ์ต่อตัวหนึ่งอ่าอันนี้ก็ความคิดของเพิ่นแบบนี้ก็แค่อ่าเฮาก็ของไผของมันเนาะอันนี้เราพูดให้กันไม่ได้เนาะอยู่ที่ความพร้อมแล้วก็อยู่ที่การเลี้ยงหมูของแต่ละคนอ่าตัวเมียอันนี้ก็ไม่รู้นะว่ากี่เดือนแล้วเนาะอันนี้อันนี้ยังบ่รู้ว่ากี่เดือนเพราะเพิ่นก็อาหารอยู่ไสล่ะนางเพิ่นเกลือหรอบ่โอ้สงสัยเพิ่นก็ยังบ่เกลือบ่หรือจั่งใดอืมสภาพคอกอันนี้ก็คือคนแก่เนาะเลี้ยงหมูก็จะประมาณนี้ล่ะจักก็เบิ่งจั่งหนึ่งก็น่าสงสารอยู่ เกิดมาเป็นหมูแล้วก็โอ้ พี่น้องอ่ะนี่ก็คือไม่ว่ากันเนาะอยู่ ที่การดูแล เฮาก็บ่ได้ว่าเฮาดูแลดีดอกแต่ว่า อ่ะอันนี้ไม่พูดให้กันจ้ะอ่ะมื้อนี้ก็พามาเล่นคอกหมูเนาะของตาแอด ก็บ่หลายตัวละแม่พันธุ์ก็สองตัวที่กูพาไปเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็ ค่อนข้างผอมเนาะ ไม่สมบูรณ์ระบุสายพันธุ์ไม่ได้ มื้อนี้ก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุเรื่องหมูหมู เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปหาเลาะ เลาะเบิ่งหมูแถวๆบ้านอีกเนาะว่าเพิ่นเลี้ยงกันแบบใด อ่ะสวัสดีจ้า